สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างสอง ดูล่างสอง ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ล่างนะคะ ล่างที่สอง ประจำวันที่ 2/5/67 เราจะใช้ย้อนหลังดูก็คือ 9 9 7 6 2 6 7 8 เราจะใช้หน่วยล่างหลักสิบ เราใช้หน่วยล่าง 4 ครั้ง หน่วยล่าง คูณ 4 เท่ากับบวก 9 คงที่ เราจะใช้100บวก 4 เอาง่ายๆ สูตรง่ายๆ ง่ายๆ สบายๆ เอาเป็นยังคือมัว ทำไมมัวจัง ก็คือ7คูณ4 7 4เท่าไหร่28 8บวก9
นั่น
เท่ากับ
มันน้อยให้กี่หอหัว
9บวก 8 เท่ากับ7
ย่านเนาะ แต่ละ
บวก2เป็น9 6บวก4เท่ากับ0 1 6 7จับคู่ก็คือ8ชุดเนาะ70 71 76 77 90 91 96 97 น้อยแห่งห้องดัง
ไม่ยาก
ต่อมาก็คือ เลขที่ออกไปก็คือ 09 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 803 481 90 เหมือนเดิม คูณ 4 บวก 9 คงที่ 4 บวก 4 ก็คือ 9 คูณ 4 เท่ากับ 9 เท่ากับ 0 9 เท่ากับ 6 6 บวก 9 เท่ากับ 5 บวก 2 เท่ากับ 7 ต่อมาก็คือ 4 4 บวก 4 เท่ากับ 8 9 4 5 จับคู่ก็คือ เขาสำหอนว่ามันเป็นลางๆ 58 59 54 55 78 79 74 75 จะประมาณนี้นะคะ เลขที่ออกก็คือ 79 งวดจะเอาจริงๆแล้วนะ มันจะมาตัวไหน ก็คือ 9 4 3 5 9 8 7 8 คูณ 4 บวก 4 ก็คือ 7 7 4เท่าไหร่ 7 คูณ 4หรือว่า 7 4 28บวก 9เท่ากับ 5 บวก 4เท่ากับ 9 0 1 2 0 5 6 9 บวก 8เป็น 7 9จับคู่ก็คือ 7 9 7 0 7 5 7 6 9 9 9 0 9 5 9 6จะประมาณนี้ แอดชอบไปที่ 75 FC ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า